สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไปใส่ปุ๋ยผักหวานบ้านที่ยายปลูกไว้นะคะ นี่ก็ปลูกได้ สองอาทิตย์แล้วค่ะ ที่จริงสามวันก็ใส่ได้แล้วนะคะ วันนี้ยายจะเอาปุ๋ยคอกไปใส่ค่ะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ใส่ผักหวานบ้านของเราค่ะ ที่ยายปลูกไว้นะคะ เดินไปเลยค่ะ ใส่ปุ๋ยผักหวานบ้านดูสิคะเหลืองหมดแล้ว ผักหวานบ้านจะตายแล้วค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตกนะคะ ต้นนี้ก็คือ ฟักนะคะ ต้นฟักยายเอาต้นฟักมาปลูก นี่ค่ะผักหวานบ้านของยาย ปลูก ปลูกตามแนวรั้วค่ะ ยายก็จะมาใส่ปุ๋ย แล้วก็จะเอาฟางมาคลุมนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตก ดินแห้งมากค่ะ อันนี้ก็คือปุ๋ยคอกของยายค่ะ ใส่ข้างๆต้นค่ะ แล้วยายก็จะเอาดินกบนะคะ ดินกบปุ๋ยไว้นะคะ เดี๋ยวฝนตกมาปุ๋ยของเราก็ จะไม่ไหลไปตามน้ำนะคะ เพราะว่าเราเอาดินกบเขาแล้วนะคะ เราก็เอาดินกบไว้ค่ะ เวลาฝนตก ปุ๋ยของเราก็จะไม่ไหลหนีนะคะ กบอย่างนี้ค่ะ ถมไว้ค่ะ ถมปุ๋ยเราไว้นะคะ โอ้ย ผักหวานของเราก็ไม่งามเนาะ ต้นเหลืองหมด ไม่มีเวลามาใส่ปุ๋ย เขาก็เลยไม่งามให้เรา ปลูกนำมาปลูกได้นะคะ ปลูกยังไงจะได้งาม ใส่ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วยายก็จะเอาฟางมาคลุมค่ะ เก็บความชุ่มชื้นให้เขานะคะ เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกเลยค่ะ ดินแห้งมากเลย เดี๋ยวผักหวานเราจะตายนะคะ โอ้ยโยโย โอ้ยใส่เสร็จแล้วเราก็เอาฟางมาคลุมนะคะ เก็บความชุ่มชื้นให้เขาค่ะ ช่วงนี้มัน ร้อนมากๆเลย นี่นะคะ ฟางก็ ซื้อมาค่ะ เขาขายมัดละ แปดสิบบาทนะคะ ซาเล้งเก็บของเก่าเขาเอามาขายให้ค่ะ นี่ค่ะยายก็จะคุมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยายจะเอามาคุมอีกค่ะ ให้มันเสร็จนะคะ ยายก็คุมประมาณนี้นะคะ เก็บความชุ่มชื้นให้ต้นผักหวานบ้านของเราค่ะ ดินมันแห้งมากค่ะ เดี๋ยวผักหวานของเราจะตายก่อนนะคะ ใส่ฟางเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เอาปุ๋ยคอกใส่ผักหวานบ้านกับโรยฟางวันนี้ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุมฟางค่ะ คุมฟางเก็บความชุ่มชื้นนะคะ วันนี้ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ